สวัสดีค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เป็น หวยรัฐบาลนะ ของวันที่สิบหกนะคะ สิบหกมิถุนาสองห้าหกห้านะ อันนี้ไม่ใช่ฮานอยนะคะแต่เป็นหวยรัฐบาลนะ อันนี้มาทุกงวดเหมือนกันงวดวันที่สิบหกก็เข้า ตัวกันหนึ่งสองนะคะหวยออกบนศูนย์หนึ่งสองข้างล่างศูนย์หก ออกอันนี้มาบนล่างนะคะมาทุกงวดจะให้ เอฟ ซี ดูย้อนหลัง อันนี้ไม่ได้ทำหลังหวยออกนะเราทำก่อนอยู่แล้ว นี่นะคะ อันนี้แต่เราเพิ่งทำคลิปหวยไงเราเลยทำให้ดูแต่เคยลงมาคลิปนึงแล้วแต่ไม่ได้เขียนว่ารัฐบาลไทยเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำหวยฮานอยอันนี้เรามาตอกย้ำกลัวลืม อันนี้เราเขียนไว้คลิปนี้จะเขียนว่าหวยรัฐบาลไทย อันนี้ของวันที่หนึ่งก็เข้าตัวกันศูนย์สองเข้าล่างนะคะ นี่นะหนึ่งมิถุนาเข้าล่างตัวกันศูนย์สองไม่ได้ทำหลังหวยออกนะคะ เสร็จแล้วนี่ของวันที่สิบหกมิถุนายน รัฐบาลนะคะหวยรัฐบาลไทยวันที่สิบหกมิถุนา จะเขียนไว้เลยว่า รัฐ รัฐบาล หวยรัฐบาลนะคะ ของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะ หกห้า นี่คือ มันเป็นหวยสูตรหวยชุดนะคะอันนี้มาทุกงวดเหมือนกัน นะคะไม่มาบนก็มาล่างบางทีมาทั้งล่างทั้งบน นะคะอันนี้มาทวนอีกครั้งเคยลงคลิปไปให้แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้เขียนว่ารัฐบาลไทย เพราะว่าตอนนี้เราต้องเขียนเพราะว่ามันมีหวยฮานอยด้วย เราไม่ได้มีหวยให้เยอะ แต่เรามีหวยสูตรคือสูตรนี้มาทุกงวด ไม่มาบนก็มาล่างบางบางทีมาทั้งล่างทั้งบนไปกลับนะคะ บนล่าง สิบหกมิถุนาหกห้านะคะ อันนี้มาเตือน นะเพราะว่าหวยสูตรนี้หลุดยากเหมือนกันไม่ค่อยหลุด ที่ผ่านมาแปดงวดเก้างวดแล้วยังไม่หลุดนะคะเพียงแต่เราเพิ่งทำคลิป นะแต่ว่างวดนี้เราลงคลิปให้ท่านดู เพราะว่าเราเริ่มทำคลิปเราก็จะเลยลงให้ดู นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าหลุดก็อย่าว่ากันเพราะว่าถ้าหลุดอย่างมากก็แค่งวดเดียว เผื่อมันไม่หลุดเผื่อมันมาอีก เพราะว่ามันมาทุกงวด นะคะไม่มาบนก็มาล่าง บนล่างไปกับบางทีมาทั้งบนทั้งล่างนะคะหวยมีเข้ามีหลุด เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะฝากช่องน้องใหม่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ